ในดินแดนเงียบสงบของภาคอีสาน จังหวัดหนองบัวลำภูยังคงมีสถานที่หนึ่ง ที่เป็นดั่งสัญลักษณ์แห่งศรัทธาและความกล้าหาญ ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช กษัตริย์นักรบผู้ทรงพระปรีชา ที่มีบทบาทสำคัญในการปกป้องอธิปไตยของแผ่นดินสยาม ศาลแห่งนี้ตั้งอยู่ริมถนนใหญ่กลางเมือง บนเนินสูงที่มองเห็นได้ชัด ภายในประดิษฐานพระบรมรูปของพระองค์ในฉลองพระองค์เต็มยศ ผู้คนในพื้นที่ และจากต่างจังหวัดนิยมมากราบสักการะ เพื่อขอพรในด้านความกล้าหาญ ความมั่นคงในหน้าที่ และความสำเร็จในภารกิจสำคัญ โดยเฉพาะกลุ่มข้าราชการ ทหาร ตำรวจ หรือผู้ที่ต้องตัดสินใจสำคัญ มักเดินทางมาสักการะก่อนเริ่มภารกิจ เพราะเชื่อว่า พระองค์คือแบบอย่างของผู้นำที่ไม่ยอมถอยในยามวิกฤต ทุกปีในช่วงวันที่ 25 เมษายน จะมีพิธีบวงสรวงสมเด็จพระนเรศวร เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและพระวีรกรรม พิธีประกอบด้วยบายศรี ประทัด และการแสดงเชิงสัญลักษณ์ ที่สะท้อนว่าศรัทธาต่อพระองค์ยังคงมั่นคงไม่เสื่อมคลาย หากคุณได้มาเยือนหนองบัวลำภู ขอแนะนำให้แวะศาลสมเด็จพระนเรศวร เพื่อกราบขอพรเสริมพลังใจ แม้เวลาจะล่วงเลยมาหลายร้อยปี แต่พระเกียรติยศของพระองค์ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนในทุกยุคสมัย